เตรียมตัวเตรียมตัวเดี๋ยวลงเหมืองสมศักดิ์กัน
อะไรวะ
โอเค
อะไรวะเสียวเลยนั่ง
นี่ครับสมาชิกมาเพิ่มมีพี่ใหญ่กับครอบครัวเพิ่มนี่
บังให้ผมเลย
มันนั่งท้ายมันกระเด้งเดี๋ยวโดด
เดี๋ยวรู้ทางเป็นยังไง
เดี๋ยวรู้
โอ้ ครับอันนี้คือเลยถึงสามแยกแล้วลงแล้ว4 โลคฤหัสถ์แล้ว
อะไรกับเสียเป่งวะ
มาครับนี่พี่ใหญ่มากรุงเทพเพื่อมาลงเหมืองเลยอ่ะวันนี้
ใช่โอ้ตั้งใจมาลงเหมืองนี้ก็
มาเช้ากับเย็นอ่ะโคตรโหดอ่ะ
โคตรโหดอ่ะไม่พักด้วยไม่ค้างอ่ะ
โอ้โห1,000 โลอ่ะ 800 โลอ่ะ
พันโลอ่ะ ไม่กล้าจริงไม่มา
ครับ
อารมณ์ไม่ใหญ่ ตอนแรกว่าจะเอามอเตอร์ไซค์มาเนี่ยไปมาเอาป้ามาด้วยก็ต้องรถยนต์มาไหม
เข้าแล้ว
เหมืองผมสัก
เมืองสมศักดิ์ครับ
ขนมอร่อย
ต่อแน่นๆนะภูมินะ
ไม่ถ้า เร็ว
เร็ว5
มาวันนี้ไหม จอดก่อน เช็คอินก่อน
อ๋อเช็คชื่อก่อนเช็คชื่อ ก่อนลงก็ลงชื่อกันหน่อยครับเช็คชื่อกันหน่อยก่อนลง
อ๋อเพิ่งตี อยู่ที่ไหนครับอยู่อุ้มผางนั่นเหรอครับอ๋อครับ6 เดือนเลยนะ
โหหน้าไปเนาะ
ครับ เอ้าเหรอ ป้านะ เฮ้ยมาแล้วไปที่ไหนมาป้า
เลี้ยงกุ้งที่ตัง
นะที่ไหนอ่ะ เออ แล้วทำไมไม่ใครทำทางหรอป้า ฮะ
ชาวบ้านไม่กินข้าว เพราะว่าเขาทำทาง
เออ
มันต้อง
เนาะ
กลายเป็นหมู่บ้านเราทางแห่งเดียวอ่ะ
เนาะ
อยู่ในอำเภออะไร มันต้องเปิดอย่างเดียวเลย
แรลลี่
ตอนที่ไปของกระทรวงยังไม่ใช่แรลลี่
เราเป็นตัวธรรมดาใหญ่
แล้วป้าเกียงอยู่ในนั้นตลอดเหรอพี่กรณ์
อยู่ข้างล่างครับ
แล้วแกไม่
แต่แก่มากแล้วแก่มาก
ขึ้นมาเลยเหรอ
นานๆขึ้นมาทีครับแก่มากแล้วแก่แกอายุก็อยู่ ยังอยู่ครับแต่แก่มาก
ไอ้ผัวสมศักดิ์นะ
ใช่ครับ โอ้โห โอ้โห
นี่ขนาดทำแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้เคเอ็กซ์
เดี๋ยวเอ็ก125 150 150
แรงพอไหม ตัวนี้เคยลองขับทีนึงมันก่อนไทยซื้อ
ตัวที่ยาชาติ
ต้องวนนะครับ โอ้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  โอ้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 
ขวาแล้วขวา วางเตรียมตัวรับแรงกระแทก
โอ้นุ่มนุ่มนุ่มเย็นนุ่ม
ออกไปแล้วหนึ่งคนออกไปแล้ว ออกไปแล้ว ระวัง ระวังซ้าย ระวังซ้าย
เลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหยิ่งเข้าลึกยิ่งมัน
ระวังขวา แรงกระแทก
ไม่เหมือนมีแตนไต่ไหลหัวไหล่อยู่หลังลุง
เดี๋ยวนิ่งๆนิ่งๆเดี๋ยวดีดให้เดี๋ยวดีดให้นิ่งๆครับนิ่งๆ
เฉยเพิ่งขยับลูกอย่าขยับอย่าขยับ
อย่าเพิ่งไปยุ่งมัน
โอเคโอเค
ลุงก็นั่งกันเลยทีเดียว
เมื่อกี้บอกจบกันไปนั่งพื้นจบกันไป
ไม่ต้องหมอบ
ได้ไม่ต้องบอก
วักเกยก่อน กองข้างล่างหมดละ อันนี้ไปไหนแล้วเราเมืองลูกปุ๊
ลุงปุ๊อันนี้เขาไม่ปิดแล้วเขาปิดแล้ว
อ๋อมีลุงปูอีกเหรอ
เขาลงซ้ายอันนี้ Welcome to สมศักดิ์ Mining ลงซ้ายมือ
มาสมศักดิ์ โอ
4 กิ้โล four wheel เท่านั้น
ฮะ จอดให้ถ่ายรูปนี่ไงป้าย
อ๋อนี่ไงป้าย นี่ครับ
โอเคเดี๋ยว
ครับได้ครับ
อ๋อถ่ายป้ายถ่ายป้าย
คือการติดตามของเรา
อีก4 โล
ครึ่งทางเลยพี่
ไปครึ่งทางไงวะ
ครึ่งทางข้างหน้าโหดกว่านี้หลาย
อีก4 โล ทางคณะนี้ครับน้องบอกโหดกันนี้หลายเท่า นี่รถล้อ35เนี่ย นี่ครับ นี่สมาชิก ผู้ร่วม ความกระผจญภัยในวันนี้ ไส้พุงรวมเป็นก้อนเดียวเลยครับทั้งไส้ทั้งพุงทั้งกระเพาะ
เขาเปิดไหมครับพี่
ครับอันนี้คือเลยถึง3 แยกแล้วลงแล้ว4 โลหฤหันแล้ว
อะไรที่
โหดกว่าเมื่อกี้เยอะ
คนหน้าประจำ จุด คนข้างหน้าแล้วประจำจุดมีบังเกอร์อยู่เนี่ยจริงไม่บอกไปข้างหน้าประจำจุดจะลมนะ
<laughs> ก้นเหวอันเนี้ยก้นเขาอันเนี้ย4 โล
ลงเขาอ่ะเลื้อยลงเขาอ่ะ
ลงไปสุดๆเลย โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ ดูทาง
ขี่วงกันจริงเลย
ดูครับดูด้านหลัง แต่วิวนี้ยอดอ่ะ โอ้ย
ไม่ใช่เลย ไม่เขาช้างน้อย
อันนี้ไม่ใช่แล้วฝั่งนี้ไม่ใช่
นี่เขาช้างน้อย
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ เอาเลยรู้ว่าโอเค
ตัวจริงเลยนะใช่ไหม
โอ้ ดูร่องข้างหลัง โอ้ขาขึ้นนี้ไม่อยากคิดเลย
2 คนที่2,700เป็นไงบ้าง
นี่ไงพี่ที่ตัดหน้าผมไปพี่นี่เอง
2,700นะ
สองคนเต็มๆข้อนะ
ใช่ครับ
มันหลอกขึ้นรถมา
อ๋อ
ดีแท้
ทุกที่ที่มีทางใช่ใช่โรเวอร์นะ
ดาวอังคารแท้ๆ
ดูลายดิดูลาย
ไปไม่ได้นะ
ขาลงไม่เท่าไหร่ครับขาลงมันแค่ปล่อยไหลไงขาขึ้นอ่ะ ยาก ขาขึ้นนี่ยากเลย
อย่างนี้ต้องเกาะหลายทางอย่างนี้พี่ก่อนใช่ไหม
ยากครับยากเลยโควิดที่ผมอ่อนนะแต่ว่ายากแน่นอนดูลายดิ
ลาย
ดูลายก็รู้แล้วว่า
ลาลงได้เฉพาะโควิดเท่านั้น
คือมอไซค์ยังพอสู้มาแต่รถยนต์หมดสิทธิ์ว่ะรถยนต์ผมไม่หมดสิทธิ์ว่ะแบบนี้ ทักษะไม่ถึง ยากมาก
โอ้โห
อันนี้
ได้นะ
นี่โหดจริงว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แค่เห็น
เออมันลื่นเนี่ยมันปั่นไป
คืออันนี้แค่ลาดชันไม่เป็นไร เข้าให้ถูกลายถูกร่องโอเค
ตรงเนี่ย
โอ้
ดูลายดิ
น่าจะมี2 ฟุต
โอ้ โอ้
แบบนี้ก็นั่งไปเรื่อยๆนะ
พวกรถเล็กอ่ะสบายสบาย
รถเล็กมันทางไป
ยังหยาบ อย่างนี้ยังหยาบครับ ยังหยาบ งานหยาบ ที่เขาเรียกกัน หยาบมาก
เอามอเตอร์ไซค์มามีร้องอ่ะร้องอ่ะ
เดินยังลื่นล้มอ่ะ
แล้วมีร้องอ่ะ คือขาขึ้นถ้าขึ้นได้คือจบอ่ะ
รอยเต็มเลย
เสร็จ
แล้วค่อยมาสอบที่นี่
โอ้โห อันนี้ ใช่ทางหรือว่านี่
เอามีร่องบังคับอยู่
มี
เอามอไซค์ก็ไต่ไปไหมเนี่ย
ร่องบังคับ
ใช่บ้าน เราเข้าร่อง
โอ้โหทางโหดกว่าตอนผมมาเยอะเลย
โอ้โห
เยอะเลย ดูครับข้างหลัง โอ้โห
อันนี้ไม่ได้เลยนะไอ้นั้นอะ
โคตรโหดอ่ะ
กันเลยกัน ว่าเยี่ยม
โอ้
ไม่ถ้าคนชอบแบบบ้านอะโอ้สนุกเลยนะ ผมชอบขับอะไรแบบนี้นะ มันไม่ใช่10 ร้อยธรรมดาเลย10 ร้อยแบบ10 ร้อยแบบโห ไม่ดี
เออทำดีนะพี่
ทำช่วงล่างมาดีจริงๆถ้ารถคันนี้ โอ้ต้องยอมรับเลยอ่ะ ใช่ใช่ รถกระบะธรรมดา
นี่ลงนวลเลย นวล
เดี๋ยวก็เลยแค่ขวา
โอ้ย โอ้
แล้วทำไมต้นไม้มันมีอยู่แต่ทางของเขาเนี่ย เดี๋ยวขากลับเปลี่ยนทางกันนะ
ใช่ใช่ผมก็เลยพูด เดี๋ยวขากลับก็
เปลี่ยนข้างกัน
คราวนี้ก็แย่งฟังกันแล้ว
ขอไปเอารถแท็กเตอร์ลงสักรอบแล้วฟ้าเนาะ
แล้ว ถึงแล้วครับ ครับ หุบเขา
เขาเข้ามาสำรวจ ใช้โดรนบินเนาะ ใช้ DJI โดรนบิน คุณสมศักดิ์นี่คือเป็นเจ้าของเมืองแล้วครับ
สัมปทาน
อ๋อสัมปทานมาอ๋อครับ เป็นคนไทยใช่ไหมพี่
คนไทยเอาแล้วได้แฟนเป็นปักกิ่งไงแฟนเป็น
โอ้ทางก่อนอาจจะก่อนมากเลยใช่ไหม
โอ้โห ถึงแล้วครับเหมืองสมศักดิ์ก็เก่าไปตามกาลเวลา เก่าแก่ไปตามกาลเวลา
เขามาถ่ายรูปกัน
นะพี่ติ๊กเกอร์เพียบติ๊กเกอร์แก๊งเพียบ
เอาไม่ได้เอาสติ๊กเกอร์ CVT มาไหม ไม่ได้เอาสติ๊กเกอร์พี่โมโต้ไทยแลนด์
โอ้
สั่งให้300 มีอะไรกินขนมาให้หมดเลยครับ
วันอ่านว่าไมนิ่ง
Mining เหมือง
ไม่
นี่อันนี้ลาย แก๊งสมัยก่อนลงมาได้เลยสติ๊กเกอร์ผมยังอยู่ไหมหาดูสิ นี่ครับบ้านยังอยู่สภาพเหมือนเดิมเก็บไว้เหมือนเดิม
เมื่อก่อนเขาก็อยู่อย่างเงี้ย
มีชากาแฟ
เดี๋ยวต้มน้ำอยู่
นี่น้องก็ต้มน้ำอยู่ นี่อันนี้บรรยากาศเก่าๆ นี่
ตำนานของที่นี่เกิดขึ้นมาเมื่อราว 40 ปีที่แล้ว มีชายคนหนึ่งชื่อสมศักดิ์ เศรษฐพันธ์ นักเรียนนอกที่ได้เดินทางไปศึกษาปริญญาโทด้านเหมืองแร่ที่เมืองแคลกูรี ประเทศออสเตรเลีย ระหว่างนั้นเขาได้พบรักกับชาวออสซี่ อย่างเกรนิช เจอร์แมนไวท์ หรือ ป้าเกรนที่เรารู้จักนั่นเองนะครับ ก่อนทั้งคู่จะแต่งงานกันและมาสร้างครอบครัวที่ประเทศไทย พอกลับมาที่ไทยคุณสมศักดิ์ได้สานต่อธุรกิจเหมืองแร่ของที่บ้าน ชื่อว่าเหมืองสมศักดิ์ ส่วนป้าเกรนก็ได้เดินทางมาเป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่ในกรุงเทพ เหมืองสมศักดิ์เป็นพื้นที่ห่างไกลจากแสงสี ถือว่าเป็นพื้นที่เรียบง่ายสงบอยู่กลางหุบเขาในป่าลึก เหมืองสมศักดิ์ผ่านยุครุ่งโรจน์มาได้ไม่นานก็ต้องปิดตัวลง เพราะเศรษฐกิจเมื่อปี 2529 ราคาดีบุกทั่วโลกตกต่ำมากจนทำให้เหมืองไม่สามารถอยู่ได้ หลังจากนั้น 2 ปี เขาเกิดป่วยเพราะตรอมใจ และอีก 8 ปีก็ได้เสียชีวิตลง แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ถูกเปิดขึ้นมาใหม่ เมื่อพระเกณฑ์ใช้พลังแห่งความรักที่มีต่อคุณสมศักดิ์ ซึ่งเป็นสามี เปลี่ยนอดีตจากเหมืองสมศักดิ์ เป็นเกรสเฮาส์เล็กๆ ในป่าใหญ่ที่ร่มรื่นสงบเงียบ ล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์ กลางหุบเขาแห่งบ้านอีต่อง
ดอกนี้อะไรนะ
ไปพันนึง
ครับ
อย่าซื้อที่ไหนดิ
ซื้อที่ไอ้อะไรแดงรัสเซีย มา
มาเลยครับเป็นวิดีโอครับ
เอาเป็นวิดีโอ
เป็นวิดีโอครับเดี๋ยวไปแคปให้ครับไปเลยครับ ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
ขึ้นเลยครับ
มันได้มาเมื่อไหร่ครั้งที่แล้ว7 ปี
อันนั้นเขาเป็นนู่นก็ถ่ายแล้ว
ผมถ่ายแล้วมั้ง
ถ่ายแล้วพี่เป็นวิดีโอพี่เดี๋ยวไปแคปให้ครับพี่
7 ปีมาครั้ง
พอดีครับ
มาที่ทางโอ้โหยากขึ้นเยอะ โอ้โห
ขากลับก็จะเหนื่อยหน่อย
ไม่ไปนั่งฝั่งนู้นเลย
ไต่ขึ้นไง
1,600เองอ่ะ ไปติดต่อที่ของผมสั่งได้มา ข้าวสองมื้อ
อ๋อเป็นโฮมสเตย์นอนที่นี่ใช่ไหม
โฮมสเตย์แล้วเอารถเราไปกลับ
ต้องมากลุ่มใหญ่หน่อยจะหนุกได้สนุกไม่งั้นเบื่อได้เลยคืน
ลืมไปเขารับ4 คน
อ๋อต้องเป็นกรุ๊ป
ถ้าไม่ได้เป็นคนไม่เอา
อ๋อถ้าไม่ได้10 คนไม่เอา
ขาลงว่ายากแล้วขาขึ้นยากกว่า
แค่ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ปล่อยไหล
รถลายมันก็ลงได้อยู่แล้วพี่แต่ขึ้นมันต้องปีนด้วยออกแรงรถด้วย
ใช้พลังแรงเยอะ
เนี่ยฟรีทิ้งฟรีทิ้ง
แล้วดูตรงนี้ ส่งใหม่ใช่ไหม
ต้องส่ง มันมีจุดลื่นไง เนี่ยตรงนี้มันลื่นเกาะไม่อยู่ เนี่ยเป็นอ๋อหินมันน้อยตรงนี้ มันลื่น ต้องส่ง ต้องหาจังหวะส่งปึ๊ด หาจังหวะส่งปึ๊ด ไปแล้ว
หาเหลี่ยมหินก่อนหาเหลี่ยมก่อน ได้ ถอยหาเหลี่ยม
เนี่ยต้องหาจังหวะส่ง เอาตรงนี้มันหินมัน น้อยเกาะผิดเหลี่ยมเลยขึ้นยาก อ๋อเขาส่งใหม่ส่งใหม่ อีกนิดนึงหาเหลี่ยมใหม่ครับ ตอนนี้ลื่น
โอ้ลื่นวะ
ลื่นลื่นลื่นมันเป็นแบบหนังหมูอะ
ลงหน่อยไหม
ไม่ รถหนักดีกว่าเกาะล้อเกาะ
อ๋อรถหนักก็ดีแล้วเหรอ
มีแรงกดมีแรงกดไอทินแบบนี้ไง
แรงกว่า
แต่ถ้าขี้โคลนรถเบาดีกว่า แต่หินนั้นรถหนักดีกว่า มันมีแรงกดลงล้อ
ระวังระวังระวังนะพี่
ครับเห็นแล้วเห็นแล้วครับ
กิ่งไอตัวนี้ตัวกรีดหน้าเลย
เขาถอยส่งถอยส่ง
ครับ
น้องก็ถอยส่ง เดี๋ยวคงจะรูดปื๊ดอะเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวรูด เตรียมตัวรูด เตรียมตัวรูด
เทคสอง
ขอกด
เริ่ม
นี่ไงถอยส่งเลย เดียว
ระวังไอ้นี่นะพี่
อ๋อ มันเหลี่ยมแบบชี้พอดี
เทคสามเทคสาม
เนี่ยตรงนู้นมันชันด้วยแล้วมันลื่นด้วย ล้อเกาะไม่ได้ถอยใหม่ถอยส่งใหม่
มันต้องส่งม้วนเดียวจบ
ต้องม้วนเดียว เตรียมตัวนะครับทุกคนก่อนแน่นๆครับ
เทคสาม
ไปเลยไปเลย โอ้ย
อย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้นิดเดียวนะ
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวเอง
มันเหมือนจะไถขึ้นแต่ว่าก็ยัง
มันลื่นในจุดเนี้ยจุดเดียวเกาะไม่อยู่
ซ้ายนิดนึงพี่
ลื่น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  ดินลื่น
ยอดสุดยอด ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ส่งใหม่ส่งใหม่
ระวังกิ่งนะครับ กิ่งไผ่กิ่งไผ่
อ๋อครับ ติดเหลี่ยมเดียวอะเหลี่ยมขึ้นนิดเดียวอะตอนนั้นน่ะ
กิ่งไผ่มาแล้วหลบหน่อย
แปงระวังอันนี้หลุด
ครับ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 
ไปตรงนี้ห้ามเกาะเลยเดี๋ยวหลุดปุ๊บ
งานเข้าแล้วเนี่ย
งานเข้าเลย
งานเข้า
ตรงใหม่ตรงใหม่ติดเหลี่ยมนิดเดียวถ้าล้อหน้าคือเกยได้ก็ผ่านแล้ว ติดนิดเดียวเหลี่ยมข้างหน้า
เทคสามผ่านไป
ตรงใหม่ตรงใหม่เตรียมตัว แล้ว ยากนี่คือยากจริงยากจริง นี่ อ่ะ
เทคสี่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสงสัยมีร้องไห้อ่ะ <laughs> เข็นขี้แตกอ่ะ
พักกินน้ำก่อน
เดินอย่างเดียวครับเดิน
เดินได้ครับเดินจบอยู่เดินนี้คือจบสุด
ระวังตรงนี้นะ
ต้องขึ้นทางซ้ายหรอ เห็นไหม
ออกขวา
เห็นไหม
โอ้นิดเดียวนิดเดียวติดไอ้โหนกเนี่ยนิดเดียว
ซ้ายนิดเดียว ซ้ายนิดหนึ่งได้ไหมครับผม
ขวาดิ
ไม่ซ้ายไปพอให้ล้อเขาตั้งแต่ ผมไปทางซ้ายขึ้น
ระวัง กิ่ง
อ๋อมันมีลายซ้าย
ระวังกิ่งไม้นะครับกิ่งไม้กิ่งไม้
มีลายซ้ายนะครับ
อ๋อ
กิ่งไม้ไผ่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
หลบหลบหลบด้วยครับ
ลายซ้ายมันจะขึ้นทางพอดี เราต้องล้อขึ้นข้างบนก่อน
โอ้นิดเดียวเหลี่ยมนิดเดียวจริง
นิดเดียวอ่ะนิดเดียวเองอ่ะ
มันถ้าล้อหน้าผ่านก็ผ่านแล้ว
รอบที่ห้า
ไม่ใช่
ยาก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  ต้องดิฟหน้าต้องดิฟหน้าสถานเดียวแบบนี้
หน้าขาเดียวนะ
ต้องดิฟหน้าขึ้นได้
ไปแล้วไปแล้ว เลย
โอ้นิดเดียว ขึ้นแล้วอ่ะขึ้นแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว
หน้าขึ้นแล้ว
หน้าขึ้นแล้วอ่ะ
หน้าผ่านแล้ว
ล้อหลังลงหลุมเยอะ
หลังแบบเหมือนเกยโหนกนิดนึง หน้าผ่านแล้วอ่ะ
มันเกยพอมันเกยไม่ได้แปลง
โอ้โหนิดเดียว
โอ้ยนิดเดียวเอง
เดี๋ยวลงก่อนครับพี่
โอเคครับ
มันส่งขึ้นมา
ได้
อ๋อได้ครับ
ครับลง ล้อหลังมันลงหลุมเดียว
อ๋อมันติดโหนกนิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวครับนิดเดียวเองอ่ะ
โอ้โอ้โตโตโอ้
นิดเดียว
ก็สูงเลย
ทัน
ผมมารอด
ทันนะพี่
ทันนะครับ
จับไว้ก่อน
มุดได้ไหมครับ
มุดดีกว่า
ต้องเอามือมาข้างหนึ่ง ต้องมุดดีกว่ามุดง่ายกว่า
ติดโหนกอยู่นิดเดียวอ่ะอ๋อตรงนี้ไงมันลื่นมันเลยดันขึ้นไม่ได้ไง
จับนี่ไปด้วยนะ จะได้
เอาเหล็กออกไปก่อนนะ
ดูความชันครับนี่กล้องขนาดพื้นนะดูความชัน แล้วเหลี่ยมนี้โอ้โหยากจริง
ติด
ติดโหนกแล้วล้อหลังไม่มีแรงส่งมันลื่นครับตรงนี้พอดีเลยเหลี่ยมแบบจังหวะบังคับพอดี ไอ้น้องก็ส่งใหม่ ดูครับทีนี้บูแล้วบูแหลกลาแล้วรถเบา บูแหลกแล้วทีนี้ ต้องหลบก่อนหลบไล่ก่อน เดี๋ยว
ลูกหลง
เดี๋ยวหมุนตรงนี้ โอ้โหนี่รถคานเนี่ย คานยาง35เนี่ย อันนี้ปรับ ปรับทางใหม่
หายใจไม่ออก
ปรับทางใหม่นิดนึง ล้อหลังมันเกยนะนิดเดียวมันลอย พอล้อลอยข้างหนึ่งข้างก็อิสระเลยจบไม่มีแรงอันนี้เฟืองฟรี
มันปูเนี่ยครับน่ากลัว
ฮะ
มันปูเนี่ยมัน
ครับ
มันลื่นใช่ไหมครับ เลย เราเอาใจช่วยครับ ทีนี้บูแน่นอนตั้งลำแบบนี้แล้ว ตั้งลำแบบนี้แล้ว อ๋อเร็วมากก็ไม่ต้องแบบพอดีพอดีนะ เอาละ เฮ้ย โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ย ลุ้นยิ่งกว่าคนขับอีกนะเนี่ย โอ้ยยอด ยอด โอ้เหนื่อยเหมือนขับเองเลย ไหน diff lock ต้องมาแล้ว diff lock ต้องมาแล้ว
ถ้าขึ้นไม่ได้ก็เอาวินแล้ว
โห
ชาร์จมึงหมดแล้วมั้ง ชาร์จมึงหมดแล้วมั้ง
ติดโหน่งนิดเดียว โอ้
โดนย่าล้อมากับความแห้งแล้ง
นี่สบายสบายแล้วจุดชันไม่มีแล้วเรียบร้อยขากลับถึงสามแยกแล้วจากจุดนี้ก็สบายสบายแล้ว
เนี่ยตะกี้เข้ามายังคิดว่าฝน นี่จะสั่น ระวังเหี่ยวนะ
ร้อยครับ
ข้างหน้ามันไม่ใช่ปีกนกไม่ใช่torsion bar
ใช้เวลาเกือบ1 ชั่วโมง
ถ้าเป็นปีกนกเป็น torsion bar
เร